คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ comp ที่เล่นได้แล้วก็น่าเล่นนะครับของ patch ใหม่นะครับ 14.12 ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าใน patch ใหม่เนี่ยมันมีการปรับเรื่องเปอร์เซ็นต์เจอตัวละคร 3 บาทในเลเวล7กลับมาแล้วนะครับ ก็คือกลับมาเป็น 40%แล้ว เพราะงั้นการมันจะมีพวก comp reroll 3 บาทที่แบบเคยหายไปอ่ะจะกลับขึ้นมาบาง comp นะครับ แล้วก็มีการปรับ nerf buff อะไรตามปกติก็จะมี comp ใหม่ๆเกิดขึ้นมาด้วยนะครับส่วนตัวผมมองว่าใน patch เนี้ยมี comp ค่อนข้างเยอะนะครับ จะไม่ได้จำเจเหมือน patch เก่าๆแล้ว เรียกว่ามันดีขึ้นแล้วกันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ comp แรกนะครับ ก็เป็นโยเนะ reroll นะครับ เป็นโยเนะ reroll 4 Reaper แต่ว่าตอนนี้มันจะเปลี่ยนแล้ว มันจะไม่ได้ไปเล่นโยเนะ reroll กับ Heavenly เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า Heavenly มันโดนปรับมันเรียกว่าปรับใหม่เลยอ่ะก็คือมันจะ buff ตัวละครอื่นน้อยลงแล้ว แต่ buff Heavenly เยอะขึ้น เพราะงั้นโยเนะตอนนี้ก็คือจะมาเล่นแบบบอร์ดแบบนี้แทนนะครับ ก็คือมันจะไม่ใช่โยเนะ carry เดี่ยวๆ เหมือนเมื่อก่อน ไม่ใช่แบบทุกคนแบบส่งพลังมาให้โยเนะเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็คือเนี่ยมันจะเล่นเป็นบอร์ดนี้นะครับ เป็น4 Reaper 4 Bruiser ทำไมต้อง4 Bruiser เพราะว่าไซรัสเป็น carry ได้ อันนี้คือเป็นบอร์ดที่ทำ item ได้ค่อนข้าง flex เลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมี item tank คุณใส่ให้กาลิโอ ถ้าคุณมี item AP คุณใส่ให้ไซรัสนะครับเนี่ย Spark Crown Guard Adaptive ก็คือใส่ให้ไซรัสได้หมดเลยนะตรงนี้ แล้วก็ถ้าคุณมี item AD คุณก็ใส่ให้โยเนะกับเคน แต่ว่าเน้นทำให้โยเนะก่อนนะครับ ถ้ามันเหลือค่อยใส่ให้เคนต่อ ก็ประมาณนี้สำหรับ comp นี้ก็ถ้าถามว่ามันเก่งระดับไหนก็ผมมองว่า comp เนี้ยเก่งระดับแบบระดับ top ๆอยู่นะ แต่ว่ามันก็ยัง require ว่ามันก็ต้อง hit carry นะครับ ก็คือต้อง hit โยเนะแล้วก็มันต้องมาเจอไซรัสมาเจอเคนต่อ แต่ข้อดีของ comp เนี้ยคือถ้าโยเนะคุณโดน aim คุณยังมีไซรัสกับเคนนะครับ ก็คือ carry มัน 3 ตัวเลยนะครับ มันจะค่อนข้างบู๊อยู่นะครับ comp นี้ มาต่อกันอีก comp นึงครับ ที่เป็น comp reroll ที่กลับเข้ามาใน meta นะครับ หลังจากการปรับมาแล้วก็คือ Bard reroll นะครับ แต่ว่า comp Bard เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างต้องการ artifact นะครับ ก็คือ ถ้าถามว่า spot ในการไปเล่น Bard เนี่ยเราตัดสินจากอะไร ถ้าอย่างแรกที่ผมนึกออกคือ Artifact Item นะครับ เช่น ถ้าเกิดเราเปิด Artifact มาแบบต้นเกมมันแจก Artifact อะไรเงี้ย เออ เปิดมาแล้วได้ Forbidden Idol น่าเล่น Tahm Kench ถูกไหมครับ เพราะงั้นคือ Tahm Kench ใส่ Forbidden Idol เนี่ยเก่งมากๆ ตัวมันจะอึดแบบเวอร์ๆเลยนะครับ แล้วหรือว่าถ้าคุณได้ Wit's End มาก็เล่น Bard อ่ะมันจะวัดจาก 2 อันเนี้ย ก็คือถ้าเป็นล็อบบี้ที่ได้ Artifact Item มาเมื่อไหร่แล้วเปิดมาเจอ Wit's End เปิดมาเจอ Forbidden Idol เนี่ยผมเล่น Bard เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วค่อยเราพวก 2 กุนซูอะไรเนี้ยเราค่อยไปหาทีหลัง แต่ว่าอันเนี้ยเก่งมากนะครับ Bard จะเก่งมากๆ ถ้าคุณมี Wit's End มันตีแรงนะครับ คือไม่งั้นอะผมมองว่าอย่าง Bard ตอนนี้ถ้าคุณไปใส่ 2 กุนซูบวกกันเบสอะ damage มันแอบจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ยกเว้นว่าคุณมี augment ที่มันช่วย buff damage ให้นะเออแต่ถ้าไม่มีเนี่ยผมว่า damage มันจะค่อนข้างน้อยนะครับ อย่าง Wit's End เนี่ยข้อดีคือมันทำโบนัส damage นะครับ แล้วก็มันก็ heal ด้วยนะ ค่อนข้างมีประโยชน์แบบมาก ๆ แล้วทำให้ Bard เก่งมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ได้ Attack Speed 30%ด้วยโคตรเก่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ comp นี้กลับมาเล่นได้อะคือการที่เขา buff Trick Shot ขึ้นมานะครับ ก็คือ2 Trick Shot อ่ะมันได้ buff กลับมา มันได้ buff เพิ่มขึ้นนะครับ จาก 40 เป็น 45%เพราะงั้นBard ที่เล่น2 Trick Shot ก็คือจะแรงมากขึ้น 5%ประมาณนี้ครับ มาต่อกันอีก comp หนึ่งนะครับ ก็เป็นอัมบาวก็เป็น comp เก่านั่นแหละนะครับ ก็เป็นเอรูนแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปก็คือ เรามีโอกาสทำเอรูน3ดาวง่ายขึ้นแล้ว ถ้าเรา roll level 7ถูกไหมครับ เพราะว่าเลเวล7มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ก็อาจจะมีโอกาสเจอเอรูนมากขึ้น หรือว่าเจอเอรูน2ดาวง่ายขึ้นทำให้บอร์ดเรา stable ได้ไวขึ้น หรือว่าแบบเอรูน3ดาวไปเลย หรือว่าโยเนะ3ดาวอีกตัวหนึ่งก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเคนได้ buff มานะครับ เคนได้ buff AD ขึ้นมา เพราะงั้นเคนเนี่ยก็น่าใส่มากขึ้นแล้วใน comp นี้ใส่คู่กับโยเนะนะครับ ก็คือเราก็จะมี carry ทั้งเอรูน มีเคน มีโยเนะด้วยถ้าคุณมี item ให้มันบวกกับมัน 3 ดาว มีไซรัสอีกนะครับ แล้วก็ comp เนี้ยมันจะเล่นง่ายที่สุดถ้าคุณมี spat อัมบาวนะครับ ถ้าไม่มี spat เนี่ยเล่นค่อนข้างยาก เพราะว่าคุณต้องมาหาเซตให้เจอนะ ถ้ามี spat เนี่ยน่าเล่นมาก แล้วเอา spat มาใส่ให้ไอเดียเนี่ยโคตรเก่งไอเดียเป็นตัวที่ใส่ spat อัมบาวแล้วเก่งมากๆนะครับ เพราะว่ามัน execute ส่วน item เนี่ยก็จะเป็นโชจิน เป็น item ปกติของเอรูนเลยนะครับ ใช้อย่างนี้มาทุก patch แล้วก็ส่วนเคนก็คือเคนเนี่ยปกติแล้วเคนจะใส่ LW ใช่ไหมครับใน comp อื่นๆของเคน เคน Heavenly เมื่อก่อนเงี้ยเคนก็ใส่ LW แต่ว่าใน comp อัมบาวอย่างเงี้ยที่เราใส่ไอเดียอยู่แล้ว มันมีเจาะเกาะจากไอเดียอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเคนเลยไปใส่ item อย่างอื่นมากกว่า เน้น item ที่ทำให้เรารอดตายนะครับ ซึ่งมันมี 1 ชิ้นละ รอดตาย Edge of Night อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็เป็น Stellar Gate เพราะว่า Stellar Gate เมื่อเลือดเหลือ 60%เนี่ยมันจะเด้งเลือดขึ้นมาทำให้เคนอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับ Comp กล้ามเนื้อบ้างนะครับ ก็จะเป็น8 Bruiser comp เนี้ยก็ require ว่าต้องมี Bruiser Crest นะครับ เพราะว่า stat Bruiser เป็น stat ที่คุณไม่สามารถผสมเองได้ เพราะงั้นต้องมี augment นะ หรือว่ามีเสา จากencounter หรือว่าอะไรก็ตาม หรือว่า portal ต้นเกมอะไรเงี้ยต้องมีเสานะครับ เพราะงั้น Comp เนี้ยความเก่งของมันก็คือบอร์ดมันโคตรแข็งเลยนะครับ ถ้าคุณเป็น comp AP ที่แบบ skill เรื่อยๆมันฆ่าไม่ตายนะ ถ้าคุณเป็น comp แบบ ลิเลียอะไรเงี้ยลิเลียเนี่ยถ้าลิเลียยังฆ่า comp นี้ยากเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะแผงหลังคุณอย่างไอริเลียเนี่ย มันก็จะอึดมากเว้ยเพราะมันเป็น Bruiser ถูกไหมครับ เพราะว่าคุณจะเอา stat Bruiser ไปใส่ให้มันเลือดมัน 80%อ่ะมันเด้งขึ้นมา แล้วมันก็แรงขึ้นด้วยนะ ถามว่าทำไมต้องเอา stat Bruiser ใส่ให้ไอริเลีย เพราะว่าดูตรง8 Bruiser นะครับ Bruiser deal 6% bonus physical damage on the next target นะครับ ทุก 3 วิ deal 6%เพิ่มขึ้น เพราะงั้นไอเรียก็แรงขึ้นแล้วอึดด้วย ไอเรียโดนลิเลียยิง skill มา โดนมอร์กาน่ายิง skill มา มันก็ไม่ตายนะครับ เพราะมันอึดจาก8 Bruiser แล้วก็แผงหน้าคืออึดมากๆ ส่วน item ข้างหน้าเนี่ยก็ถ้าจะเน้นก็คือเน้นไปที่ item ไซรัสก่อนเลยก็ได้ครับ ก็ไซรัสก็ item ปกติของมันเลย item ชุดนี้ หรือว่าถ้าคุณมีของแท้งคุณก็ใส่ให้กาลิโอได้เหมือนกันพวก Redemption พวกวาวอะไรพวกนี้ก็คือใส่ให้กาลิโอได้ตามปกติเนาะก็ item ก็จะเน้นประมาณนี้นะครับ อีก comp หนึ่งที่พอมัน buff Trick Shot ขึ้นมาแล้ว ผมมองว่ามันกลับขึ้นมาใน meta ได้ละ จาก patch ที่แล้วเนี่ยผมมองว่า comp แม่งเบ็ดมากแบบ comp แม่งโคตร fake อะ patch ที่แล้วเพราะแบบ comp อื่น hit น้อย comp นี้ hit เยอะแล้วก็ยังไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าใน patch เนี้ยหลังจากการที่ buff Trick Shot ขึ้นมา2 Trick Shot ได้ buff ขึ้นมาทำให้ต้นเกมมัน stable มากขึ้นนะครับ ต้นเกมคุณแบบคุณมีซิลเวอร์มีทีโมแล้วคุณก็ใส่ item ซิลเวอร์ใส่ item ทีโมเงี้ยเออมันเก่งมากขึ้น มันช่วยให้เราเสียเลือดน้อยลง หรือช่วยให้เรา win streak ได้ง่ายมากขึ้น เพราะงั้นการตั้งบอร์ดเนี้ยในช่วงต้นเกมก็คือเก่งมากขึ้นแล้ว พอเรารักษาเลือดได้ดี หรือเราเก็บ win streak ได้ง่ายขึ้น มันทำให้เรามีเงินหรือมีเลือดเยอะขึ้นทำให้เราสามารถ roll หาตัวละคร ได้นานมากขึ้นแบบ roll ไม่ hit สักทีแต่ว่าเลือดเราเยอะแล้วก็สามารถทนทนไปได้จน hit พอ hit หมดขึ้น 9 แล้วก็ไป hit อูเดีย hit ซายากบอร์ดเราก็จะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะบางบอร์ดนี้เรื่อง item อะไรก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปรับอะไรตรงนี้เลย แค่ว่า2 Trick Shot มันเก่งขึ้น เพราะงั้นต้นเกมเลยดีขึ้น comp นี้เลยกลับมาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ comp นี้ก็ comp Fade ปกติเลยนะครับ แต่ว่ามีเพิ่มเติมมานิดนึง มีเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับ ก็ตอนเนี้ยมันมีคนไปลองมาเว้ยแบบว่า ถ้าคุณเล่น5 Fade 4 Dryad เนี่ย อีกหนึ่งตัวมันใส่ตัวอะไรดีที่แบบมันจะเกิดประโยชน์สูงที่สุด มันมีคนไปลองมาเว้ย แล้วมันก็ไปพบเจอว่าไซรัสอ่ะดีที่สุด เพราะว่าไซรัสได้ Unbound ให้เซต แล้วก็เราสามารถเลือกใส่เล็กไซได้ได้ Bruiser Bruiser ได้เลือดทั้งบอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวของไซรัสเป็นตัวที่ยื้อบอร์ดยื้อ fight ค่อนข้างดี แบบ มันยื้อ fight แบบมันจะเข้าไปในวงในเลยทำให้ซินด้าอยู่ได้นานมากขึ้น เพราะว่ามีไซรัสมาช่วยยื้อให้นะครับ ก็ส่วนไอเทมไซรัสก็ปกติไอเทมไซรัสใส่อยู่เซตเดียวเอาจริงๆ นะครับ แต่จริงๆมันเป็นตัวที่ใส่ไอเทมได้หลากหลายนะครับ ใส่ไททันก็ได้ใส่ BT ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไอเทมที่แบบนิยมสุดก็เป็น 3 ชิ้นนี้ประมาณนี้ ส่วนไอเทมซินด้าเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วมั้งในคลิปที่แล้วก็คือซินด้าตอนนี้จะไม่ใส่2 Adaptive แล้วนะครับ เพราะว่ามัน คือมันเน้น cast อ่ะมันไม่ได้แรงละ เพราะว่าแบบ cast แรกๆมันจะเบากว่าจะแรงก็คือต้อง cast หลังๆ ซึ่งใช้เวลานาน ทีนี้เราต้องการให้ซินด้ามัน burst แรงๆนะครับ เพราะว่า ใน meta ตอนนี้คือถ้าไม่ burst แรงก็คือตายเองนะครับ เพราะงั้นเราเลยมาใส่เป็น Blue Buff JG เพื่อจะ burst แรงๆบวกนาชอนะครับ นาชอสำคัญมากนะ ผมเคยเล่นซินด้าเซตนี้แบบไม่มีนาชอเนี่ย แตกต่างกันเยอะมากนะครับ เพราะว่า skill มันจะ cast ช้านะ ก็ควรต้องมีนาชอนะครับ อันนี้สำคัญ แล้วก็ส่วน comp นี้จะเป็น comp ที่เป็น Hero Augment นะครับ คือเชนตอนนี้เก่งมากๆเลยใน Hero Augment แบบเก่งจริง ๆ นะครับ เพราะว่าอาจจะเพราะว่า comp อื่นๆมันเบาลงหรือว่าแบบ อย่างลิเลียอะไรเงี้ยมันก็อ่อนลงอ่ะ ผมว่าของ comp ลิเลียเนี่ยอ่อนลง เพราะงั้น comp เชนเนี่ยมันเก่งอ่ะ มันเก่งโดยที่แบบมันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันแทบไม่ได้ปรับอะไรมาใน comp นี้เลยแต่ว่า คือจริงๆมันเก่งอยู่แล้ว แค่ว่า comp อื่นอ่อนลง comp นี้ก็เลยดูเก่งมากขึ้นนะครับ เพราะว่าแบบจากการที่ล่าสุดแบบมีปรับ sniper ไปอะไรเงี้ย มีปรับแอดลงมา อย่าง comp sniper ก็เบาลง duelist ก็เบาลง มันทำให้เชนอ่ะกลับขึ้นมาใน meta แบบเรียกอย่าเรียกว่ากลับไปเรียกว่าเก่งมากขึ้นเลยนะครับ อย่างก่อนนะเนี่ยเวลาเชนเจอ duelist เนี่ยมันแพ้ duelist มันแพ้ลีซิน เพราะว่า comp duelist เนี่ยตีไวมากๆ แล้วเชนมันต้องการฟาร์มแบบต้องฟาร์มกุนซูก่อนอะพอฟาร์มกุนซูเสร็จตีตีไปมันต้องมาประสานอินอีก มันทำให้ duelist มันเข้าถึงตัวได้ง่ายแล้วมันจะแพ้นะครับ แต่ในตอนที่ duelist อ่อนลงละ แอดวอร์เดน sniper อ่อนลงละ เชนก็เลยเก่งนะครับ เพราะงั้นตอนนี้เชนผมมองว่าเชนเป็น hero augment ที่เก่งน่าจะอันดับต้นๆแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ comp เดิมของ patch ที่แล้วเนาะก็เป็น7 story นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมทุกอย่างปกติ แค่ว่าถ้ามันจะน่าเล่นตอนไหน spot ไหนที่น่าเล่นก็จะเป็น spot ที่คุณมี Story Weaver Spat นะครับ คือจะได้จากเสาหรือว่าได้จาก Augment ก็ได้แต่ว่าควรมีนะครับ ควรต้องมีมันจะทำให้บอร์ดเราเล่นง่ายนะ แล้วก็ carry ก็เป็นไอเรเลียบวกโซอี้เหมือนเดิม ส่วนไอเทมโซอี้ก็เป็นโชจิน เป็นลาบาดอน อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นนาชอ เป็นอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับ เลือกเอาเลยอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย เป็นนาชอก็ได้ หรือว่าจะเป็น JG ก็ได้ หรือว่าจะเป็นชิปก็ได้นะครับ ชิปกับโซอี้ก็เป็นของที่ดี แต่ว่า Comp เนี้ยใช้ธนูค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันต้องมาทำ red buff ต้องมาทำลูนาให้ไอริเลียนะครับ เพราะงั้นเราอาจจะไม่มีธนูเหลือ ถ้าไม่มีธนูเหลือก็ไปทำอย่างอื่นอะไรก็ได้ เป็นแบบเป็น JG ก็ได้ หรือว่า จะเป็นAdaptive อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่แย่เป็น Archangel ก็ได้ ประมาณนี้ มาต่อกันที่ 2 comp สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น comp ลิเลีย ต้องบอกก่อนว่าลิเลียตอนนี้มันเล่นได้ 2 แบบนะครับ ก็คือเล่นแบบ ถ้าถามว่าจะวัดจาก spot ยังไงว่า spot ไหนควรเล่นลิเลียแบบไหนนะครับ อันนี้เปิดให้ดูก่อนเลยนะครับลิเลียก็จะเป็นแบบเป็นลิเลีย Mythic กับลิเลีย Sage นะครับอ่ะแล้วทีนี้เรามาว่ากันต่อเรื่องว่า แล้ว spot ไหนควรเล่น comp นี้แบบนี้หรือว่า spot ไหนควรเล่นอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยดูจากspat ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณได้เสามาจาก portal ต้นเกมแล้วเป็น Mythic อะไรเงี้ยน่าเล่นลิเลีย Mythic ถ้าคุณได้ Mythic Crest มาหรือว่าได้ spat มา ถ้าได้ spat มาเนี่ยน่าเล่นลิเลีย Mythic มากๆ เพราะว่าถ้าคุณได้ spat มา comp เนี้ยใช้ spat ไม่เก่งนะครับ เราไม่ต้องการ Mythic มาให้ตัวอื่น เราไม่ได้ต้องการทำอะไรอย่างอื่นเลยกับ spat จะมีได้ใช้ก็คือแค่ Heavenly แต่ ถ้าคุณได้ spat มาแล้วแบบ drop spat จาก creep อะการมาทำ spat Heavenly แล้วมาเล่น comp เนี่ยอ่อนมากนะครับ เพราะว่า Heavenly 3มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น แล้วลิเลียก็ไม่ได้เป็น Heavenly นะครับ แล้วกว่าวูคองจะ 2 อะไรเงี้ยก็เรียกว่าไม่เก่ง ถ้าได้ spat มาแล้ว spot คุณ item แบบต้องมาเล่นลิเลีย ผมมองว่ามาเล่นเป็นลิเลีย Mythic ดีกว่านะครับ ก็ comp ลิเลีย Mythic ก็ปกติเลยก็ใส่เน้นตัว Mythic เข้าไปแล้วก็ใส่แอนนี่เข้ามา คือมันจะเล่น7 Mythic 4 Invoker นะครับ ก็คือใส่แอนนี่ด้วย แล้วก็อย่างที่ใครๆก็รู้ๆกันนะครับว่าแอนนี่ใส่ spat Mythic มันเก่งมากๆ มันอึดแล้วมันแรงด้วยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าเรื่อง item ก็จะแตกต่างกันนะของ item ลิเลียนะครับ คือลิเลียที่เป็น4 Invoker อ่ะมันได้ mana นะครับ มันได้ mana พอมันได้ mana เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่โชจินแล้ว เราไปใส่ blue buff เน้น damage คือพอเป็น4 Invoker ปุ๊บ item เปลี่ยนเลย เพราะว่าเราจะไปเน้น damage เป็น blue buff เป็น ลาบาดอนแล้วก็เป็น Angel คือเป็น1 mana item ที่ไม่ได้เน้นเพิ่ม mana เยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันช่วยเสริม damage ด้วย แล้วก็เป็น damage ที่เป็น AP แล้วก็ AP อีกชิ้นหนึ่ง คือลิเลียเนี่ยจะเน้น AP แบบเบิ่มๆ เพราะว่ามันเน้นแบบเน้น cast รัวๆ จากการที่มี blue buff บวกกับ4 Invoker มันจะ cast รัวๆ cast รัวๆ เน้น mana เยอะๆ คือลิเลียเซตเนี้ยแรงทั้งต้นเกมและ ไม่ใช่ต้นเกมดิต้น fight และท้าย fight นะครับ ต้น fight เนี่ยคุณมีลาบาดอนช่วย boost damage คุณฆ่าได้ คุณ take down ได้ คุณมี blue buff ช่วยเติม damage พอท้าย fight คุณมี Archangel ช่วยเติม damage เพราะงั้นมันจะแรงทั้ง fight นะครับลิเลียเซตนี้ แต่ว่าก็แลกกับการที่ต้องมี Mythic Crest นะครับ ต้องมี spat Mythic ไม่งั้นก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ ส่วนลิเลีย Sage ลิเลีย Sage เนี่ยมันเล่นแค่2 Invoker นะครับ เพราะงั้น mana มันจะไม่ได้เยอะเท่า comp เมื่อกี้ เพราะงั้นเราก็เลยต้องมาใส่เป็นโชจินนะครับ เป็นโชจิน แต่ว่าเราก็ต้องการ burst อยู่ดีนะครับ แล้วก็ทำไมถึงไม่ใส่ Archangel ในลิเลีย comp นี้ เพราะว่าเราต้องการ burst อ่ะ คือพอเรามาใส่โชจินแล้วอ่ะ มันเท่ากับว่าเราจะไม่มี damage แบบ blue buff นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องการ burst ช่วงต้น fight อยู่ดี เพราะงั้น JG จะเป็นไอเทมที่ช่วยให้เรา burst damage ต้น fight ได้แรงนะครับ แต่แน่นอนช่วงท้าย fight อ่ะมันจะไม่แรงเหมือน Archangel อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีมอร์กาน่ามาช่วยนะครับ คือถ้าสังเกตดีๆนะ คืออันเนี้ย carry มันคือตัวเนี้ยตัวหลัก ส่วนเนี้ยก็คืออยู่ที่ว่าคุณจะหาเจอไหม หรือว่ามีไอเทมเหลือให้มันไหมนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราทำไอเทมเน้น2ตัวนี้อยู่แล้ว ยังไงโมเรโลเราก็อยากใส่ให้มอร์กาน่านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมไอเทมนอติลุสเนี่ยเหมือนเดิมเลย เนี่ยมันเซตเนี้ยไอเทมนอติลุสอ่ะก็คือเป็นเน้น spark เน้น spark เน้น Vow Redemp ถามว่าทำไมนอติลุสควรต้องใส่ไอเทมแทงที่มี tear เป็นส่วนผสมนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะนอติลุสจะเป็นตัวที่ใส่ไอเทมแทงที่มี tear ผสม เพราะว่ามันได้ mana นะครับ คือนอติลุสเป็นตัวแทงที่ต้องการ cast skill มันจะไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบขอแค่มายืนอึดๆนะครับ แต่ว่านอติลุสเนี่ยต้องการ cast skill เพราะว่า skill มันเก่งมาก มัน stun เป็นเส้นตรง มัน stun เป็นแถวนะครับ เพราะงั้นยิ่ง cast เยอะยิ่งเก่ง เพราะงั้นเนี่ยอย่างไอเทมRedemption เนี่ยให้ 15 mana นะครับ แล้วก็ Vow ให้อีก 30 mana แล้วก็ถ้าเลือดคุณน้อย Vow มันเด้งเกาะขึ้นมาอีก เพราะงั้นเนี่ยมันจะทำให้นอรุสมีโอกาส cast skill ได้เยอะมากขึ้น 2 ชิ้นนี้เลยเป็นไอเทมที่นอรุสต้องการมากๆนะครับ เพราะว่าไอเทมแทงชิ้นอื่นอ่ะไม่มีแล้วนะที่มันได้ mana นะครับ มีแค่ 2 ชิ้นนี้เนาะอ๋อจริงๆก็จะมี Adaptive อีกอันนึง แต่ว่า Adaptive อ่ะมันใช้ล็อตนะครับ อ๋อไม่ใช่ว่ามันใช้ล็อตสิ มันใช้ Cloak นะครับ ซึ่ง Cloak เนี่ยเราก็ต้องการไปทำ spark ถูกไหมครับ แต่ว่าคือถ้าเทียบกันแล้วอ่ะมันจะมี Adapt อีกชิ้นหนึ่งก็คือมี 3 ชิ้นเนาะที่มี mana item นะครับ ก็ Adapt เนี่ยมันดูมีประโยชน์น้อยสุดนะ เพราะว่า Redemp เนี่ยลด damage นะครับ Redemp ลด damage Vow เด้งเลือดนะครับ เด้งเกาะ ส่วน Adapt เนี่ย Front to Row เนี่ยได้ 40 AIMR แล้วก็ gain 1 mana when struck by an attack คือมันได้ AIMR นะครับ แล้วก็ได้ 15 mana ส่วนตัวผมมามองว่าอันเนี้ยมันมีประโยชน์มากกว่า แล้วก็คุณต้องอยากใส่ spark อยู่แล้ว เพราะว่าคุณต้องการเฉดยกเว้นว่าคุณไม่ได้ทำ spark แบบคุณเหลือ Cloak พอดี แต่ว่าคุณหาล็อตนี้ไม่ได้ละ คุณก็มาใส่ Adapt ได้ แต่ว่าคุณก็ต้องมีเฉดอยู่ดีนะครับ แต่ว่าคุณก็อาจจะเอาเฉดไปใส่ให้มอร์กาน่าแทน ก็จะหน้าตาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เล่นได้เหมือนกัน โอเค โอ้เยอะเลยนะครับ comp patch นี้ก็เรียกว่าเป็น patch ที่ทำให้อาจจะทำให้ TFT กลับมา เป็นเซตที่ดีมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า comp reroll กลับมาแล้ว comp 4 บาทยังเล่นได้ มันจะแตกต่างกับช่วงต้นเซตที่ช่วงต้นเซตมันจะมีช่วงที่เล่นกันแต่3บาท พอกลางๆเซตเล่นกันแต่4บาท คือ reroll หายแบบมันจะมีช่วงที่ reroll มา4บาทหาย4บาทมา reroll หาย แต่ว่าใน patch ปัจจุบันตอนนี้ก็คือเป็น patch ที่มีทั้ง reroll ทั้ง4บาทนะครับ แต่ผมยังมองว่า มันยังขาดอีกนิดนึง คือมันยังขาด 2 บาท reroll ที่ไม่ใช่ Hero Augment อะคือตอนนี้ Hero Augment 2บาทเล่นได้หมดเลย แต่ว่ามันก็ต้องมี Hero Augment นะครับ มันยังไม่มี comp แบบ comp reroll 2บาทที่เป็นแบบ ก็กูก็แค่ reroll 2บาทนะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่ง comp ที่หายไปใน meta ตอนนี้ก็จะเป็น ไซล่านะครับไซล่าก็หายไปเหมือนกัน คนเล่นน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับไซล่า reroll ที่เก่งมาประมาณ2 patch นะครับ patch ก่อนๆเก่งมาแล้วนะครับ ก็อาจจะเพราะว่าแบบ comp อื่นมันเก่งมากขึ้นเนาะ comp reroll เก่งมากขึ้นแบบมีโยเนะอะไรอย่างนี้กลับเข้ามานะครับทำให้ comp นั้นมันอ่อนลงนะครับ แต่ถามว่ายังเล่นได้ไหมยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ comp ไซล่า reroll โกสลี่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป patch นี้นะครับ 14.12 ก็ยังไงตอนนี้ก็น่าจะใกล้หมดเซตแล้วนะครับ ใกล้หมดเซตแล้วก็อีกประมาณ 1 เดือน อีกประมาณ 1 เดือนเราจะได้เห็นเซต12ละนะครับ ก็ยังไงก็เอาไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ขอให้สนุกกับ patch นี้เซตนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ